วิธีแก้เขาไม่สนใจทำยังไงให้เขาสนใจ และกลับมาสนใจมากกว่าเดิม 10 เท่า มาที่ข้อแรกนะคะ มาที่ข้อแรกจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็น nature ของคนของผู้หญิงนะคะ ที่เวลาแฟนไม่สนใจ เวลาคนคุยไม่สนใจ เราจะทำยังไงคะ ตอบได้โดยไม่ต้องผ่านสมองผ่านกระดูกสันหลังเลยนะคะ ก็คือจะมีความงอน มีความโกรธเกรี้ยว มีความโมโหโกรธา มีความ ไม่เข้าใจ บางคนก็ตอบกลับไปแรงๆนะคะ บางคนก็แสดงถึงความเกรี้ยวกราด ความโกรธนะคะ ดังนั้นเนี่ย แม่จะบอกว่าอย่าทำสิ่งนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำให้เราไม่พอใจแค่ไหน หนูต้องบอกกับตัวเองว่า คนที่ทำให้ฉันไม่พอใจ และทำให้ฉันหงุดหงิด มันคือตัวฉัน คนอื่น แม้กระทั่งคู่ที่เราคุย แม้กระทั่งแฟน ไม่มีทางที่จะมีอิทธิพลต่อ อารมณ์ร้ายๆของฉัน เมย์จะบอกให้นะอันนี้คือ key แพงมากนะคะ อันนี้คือ key แพงนะ คนที่มีคู่ทั้งหลายและคนที่กำลังจะเดินทางไปสู่หนทางชีวิตคู่ แม่เจอ inbox หลายคนมาก ที่ตก ข้อนี้ นั่นก็คือ เขาจัดการอารมณ์ ไม่เป็น เขาจัดการอารมณ์ในชีวิตคู่ไม่ได้ เขาจัดการอารมณ์เมื่อผู้ชายไม่สนใจไม่ได้ เขาจัดการอารมณ์เวลาผู้ชาย ไม่โอเคกับเขาไม่ได้ และ key มันอยู่ตรงนี้ลูก เมื่อไหร่ที่หนูปล่อยชีวิตตามอารมณ์อำเภอใจของคนอื่น เมื่อไหร่ที่หนูทำให้ชีวิตของหนูอยู่ภายใต้การกระทำของคนอื่น เมื่อนั้นหนูคือคนที่เขากำลังควบคุม แม่เคยสอนว่าเวลาผู้ชายให้เงิน เวลาผู้ชายเปย์ เขาจะมีอำนาจในการควบคุมเราใช่ไหม เธอรับเงินจากเขา เธอก็ต้องยอมรับการควบคุมจากเขาใช่ไหมอะการรับเงินก็อย่างหนึ่ง อารมณ์ความรู้สึกโคตรสำคัญเลย ถ้าวันนี้หนูจัดการอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ แฟนไม่รักอะแฟนไม่บอกรักอะแม่ แฟนไม่โทรหาแม่ แฟนหายไป1 วันนะแฟนหายไปครึ่งวันนะแม่เขาคนคุยเขาแบบไม่ตอบตอบช้า5 นาทีอะแม่ มึงเป็นอะไร เขาจะตอบช้า เขาจะตอบมาอีก1 เดือนอีก1 ปีค่อยตอบ หรือเขาจะไม่ตอบเลย เป็นสาระของเราไหมสาระชีวิตของเราไหม และผู้ชายจะ test ผู้หญิงเรื่องนี้เรื่องนี้แม่ไม่เคยพูดเลยนะ ผู้ชายจะ test ผู้หญิงเรื่องนี้ว่าผู้หญิงคนนี้แม่งของจริงปะวะ อ่ะกูลองหายไปบ้าง เออ กูลองไม่สนใจบ้าง ดูซิ ว่าผู้หญิงคนนี้จะแสดงปฏิกิริยาอย่างไร ลูกศิษย์แม่ที่เรียนมาแล้ว แล้วไงอะ เธอไม่มีสิทธิ์ control ฉัน แล้วไงอะ เธอหายไปแล้วไงอะ so what หายไปครึ่งวันโอ หายไปหนึ่งวันโอ หายไปบ้างเถอะให้มันหายไปบ้างเถอะ ให้มันทำให้เราคิดถึงบ้างเถอะ นึกออกมา ปล่อยปล่อยมันไปบ้างเถอะ นี่คือการ test จากเขาเว้ย และถ้าเมื่อไหร่หนูกระวนกระวายอึดอัด อึกอักทำไมไม่รับสายทำไมไม่โทรหา นี่คือมึงยอมให้กู control แล้ว เปิดไพ่แล้วหงายไพ่แล้ว หมดกันแล้วค่ะลูก ไม่ลุ้นแล้วค่ะลูก เอาใหม่ตั้งจิตใหม่ บอกตัวเองว่าไม่มีใครมีสิทธิ์ที่ทำให้ฉันโกรธหรือดีใจได้ชัดตัวฉันเอง เท่านั้นในการ control ตัวเองนี่คือการ control yourself อย่างแท้จริง ให้หนูมองซะว่ามันคือการทดสอบจิตใจอันแข็งแกร่ง มันคือการที่ทำให้ฉันเป็นผู้หญิงเลอค่านี่คือ section แรกที่หนูจะต้องลงลึก และถ้าใครอยากลงลึกเรื่องอารมณ์ เรื่องการจัดการอารมณ์ของการสภาวะจิต คอร์สแม่ชื่อคอร์สสภาวะจิตเจ้าสาว คอร์สแม่สภาวะจิตตั้งจิตให้เป็นเจ้าสาวเป็นอย่างไร ตั้งจิตให้เขาขอเป็นแฟน ตั้งจิตให้เขาขอแต่งงานเป็นยังไง มันต้องมีเรื่องนี้ นี่แค่น้ำจิ้ม แล้วคอร์สนี้ยังเรียนไม่จบ ไม่รู้จบตอนไหน เพราะส่งคลิปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้แม่ให้โปรโมชั่นพิเศษของคนที่จะลงเรียนคอร์สสภาวะจิตเจ้าสาว ราคา 17,000 บาท และ 10 คนแรก แม่แถมคอร์ส Love Yourself มูลค่า 12,000 บาท ฟรี ๆ ค่ะ Inbox CF ได้เลยนะคะ
ชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ Lady May Love Master ครูสอนรักแท้ และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย